ยนะคะ
คุณแม่
นี่การันตีให้เลยนะคะ
แต่ก่อนว่ามีแล้วนะ การันตีก็คือแบบ ดูแล้วแบบมั่นใจในตัวเองมากอะ
โอ้ยขอบคุณมากเลย
เวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไม่ต้องไปแต่งในแอปต่อเลย
อื
<laughs> ปกติจะชอบแบบยุ้มยุ้มปลายเพราะว่าเหมือนจมูกมันบานนิดนึง
ม อ๋อพี่ใช่ไหมคะ
ตอนเป็นอย่างเงี้ยแม่
อ่าอืมอืม
มันบานอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้ก็คือแบบไม่ต้องปรับแล้วจ้าล่าสุด
เรียวขึ้นแล้วเนาะ
มันเป็นคนมีจมูกอยู่แล้วปกติเป็นคนมีจมูกอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่พุ่งอยากได้หน้าพุ่งๆแบบฝรั่ง
ไหมคะ
สนใจสนใจเลยพุ่งไปเลยค่ะดาวอังคารมีคนทัก เยอะมาก
คนทักเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ แบบหน้าเปลี่ยนเลยอะพุ่งไปเลยตั้งแต่ตรงนี้เลยขอคุณหมอตั้งแต่สันดั้งไปเลยค่ะคุณหมอแต่ว่ายังไม่กล้าทำเพราะว่าดูรีวิวเยอะมากหลายที่มาประจวบกับตอนที่เขามีเคส
ก็ โองสายฝอ
ดังๆกันอะ ก็เลยกลัวอีกทีเนี้ยแต่ก็
ค่ะ อ๋อ
ตัดสินใจมาทำที่นี่เพราะว่าแบบดูจากรีวิวเหมือนกันแล้วก็อ่านประวัติของคุณหมออะไรอย่างเงี้ยด้วยบอกว่ามันไม่บวมด้วย
โอ้มันไม่บวมด้วย
แบบ คุณหมอมือเบามากที่ชอบตอนนี้ก็คือคุณหมอมือเบาแล้วก็แบบแผลสวย
ค่ะ อืมขอบคุณค่ะ
แต่ก่อนเคยดูรีวิวที่เขาแบบทำจมูกกันแล้วแบบหน้าเขียวอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบนิดเดียวเขียวนิดเดียว
อ๋อ จริงๆพี่เป็นคนผิวบางนะแต่เป็นคนช้ำง่ายนะคะ
ช้ำง่ายช้ำง่ายมาก ต้องถามทุกคนว่าเปลี่ยนหรือเปล่า
อ่า
ทุกคนในไลฟ์สด
ทุกคนว่าเปลี่ยนไหมคะ
อุ้ย